สวัสดีค่ะ เอ่อ นี่คือแม่พิมพ์ซิลิโคนพุตตี้ ฉีกกฎใหม่ของวงการดินดินปั้นเลยนะคะ แม่พิมพ์ของเราไม่ต้องใช้โมนโมนออยล์หรือวัสลีน baby oil เราสามารถกดดินกดดินลงไปแล้วออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แม่พิมพ์ก็นิ่มด้วย มีหลายสีให้เลือกนะคะ สีพาสเทล สีอะไรเลือกตามใจชอบเลยค่ะ นี่เป็ดมาใหม่ เดี๋ยวเราจะลองกดดินให้ดูนะคะ
ไรเดิม Stretch Mark Cream หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
กด กดอันไหนดี กดโบดีกว่า
บวกเงินหนึ่งบาท สะสมให้ครบทั้งแปดแหล่งถึง สิบสาม เมษายนนี้ รับสแตมป์เพิ่มหนึ่งตัวเมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการ
กดดินนะคะ กดให้พอดีกับแม่พิมพ์
นิสสันเดย์เริ่มปี สองพันสิบสี่ ออกรถวันนี้ลุ้นนิสสันฟรี
นี่นะคะ พอดีแล้ว แล้วก็กดออกมา
หรือเพียงทดลองขับลุ้นรับนิสสันมาร์ชวันนี้ถึง หก เมษายนนี้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
เห็นไหมคะ เราสามารถกดออกมาง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เราก็จะได้โบ ลายลายชัดนะคะ อ่า เราจะกดให้ดูอีกตัว เอาตัว
ปรับอากาศที่ไม่ทำลายโอโซน
เป็ด
จะไม่หยุดพัฒนาต่อไปกับเซ็นเซอร์อัจฉริยะ
เป็ดนะคะ
Human Sensor
เป็ด เป็ดสีเหลืองนะคะ วันนี้เรามีสีฟ้า
เท่านั้น Mitsubishi Electric
กดพอดีแล้วนะคะ
ญี่ปุ่นอาร์ตพลัสสามกลิ่นฮิตและสองกลิ่นใหม่เจแปนิสมัทฉะและฮิโนกิ
นี่หลุดออกมาแล้ว เป็ดลายชัดค่ะ ค่ะ ฝากแม่พิมพ์ร้าน Handmade Lover ด้วยนะคะ